นะรู้งานนะ รู้งานนะขึ้นยืนบนเลยรู้งานนะ
โอ้50ไปเลย
เรานี่ถึงอ่างเก็บน้ำไปต่อกลับแล้ว รถติดยังไงอ่ะ บนระวัง
ผมตรงนี้ขึ้นไปสู่
ผมออกซ้ายผมก็ออกขวาด้วยออกขวาด้วย นะให้อมหน่อยโอหน่อย พี่ตีขิมรอพี่ตีขิมรอ
พี่เดินไปถึงเลยนะ
ฮะ
เดินไปถึงเลยนะเมื่อกี้
ตอนแรกจะเดินบอกใครบอกว่าเราล่อโทรศัพท์ก่อน ก็เลยไม่เดินถ้าเดินก็ได้แล้ว
เอากูด
ข้างล่างข้างล่างเนี่ย
ฮะ ใคร
พี่สุด
อูบอก
พี่สุดพี่สุด
พี่สุดพี่สุด
สู่สยาม คน
หันตูดให้แดดแล้ว
โหเรื่องบนยอดเขา
พูดผิดตรงไหน พูดผิดตรงไหนอ่ะอธิบายมาสิ
ไม่กล้าอธิบาย
เป็นไงรวดเร็วไหม
ตัวผมก็สวยเลย ช้าง จะจอดอยู่แล้ว ช้างเอาตัวเดียวก่อนลงมาเขาก็ขยับรถ
ได้ต้องรีบจริง
พักเดียวเขาไปช้างไป10 อก เออจริง
ตัวสวยกันนะ
เวลาถ่ายช้างแบบนี้นึกถึงใครรู้ไหม
วันนี้ขึ้นมาเขาใหญ่
ใช่
ยังไม่ได้ยินเสียงเลยวันนี้
ใครอะ
เอามา
ไปไหนแล้วอะกลับไปแล้วมั้ง
อืม ตัวใหญ่มากเลย
เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนู้นมาเร็วมาก ฮะ เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นด้วยกันอยู่มาเลย
โอ้นู่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ความเร็วเป็นของไอ้เสือ
อันนั้น ที่สุดค่ะที่สุดที่สุดสีทอง อายที่สุดเลย
ถ่ายดาราถ่ายดารา
ถ่ายดารา
ดาราตัวจริงของเขาใหญ่
อยากถ่ายด้วย
เขาน่าจะเดินออกมานะ
ลงไปจะโดนดุไหมคะ
ช่วงนี้เขาทำงานครับ
ผมว่าเดินนะ
ไม่ได้ครับต้องรอจังหวะโล่งๆ
จังหวะ
ผมแรงเกรงคนมาเตะขาตั้งกล้อง
สอบได้ไหมสอบขาตั้งกล้อง
โอ้โหใช้ศอกกันเลยไม่น่าใช้ศอก
ไม่เตะ
นู่นชักโขก
หลักฐานเลยหลักฐานชัดเจนด้วย
จะย่อให้ดูปรากฏมันย่อไม่ได้ คนเยอะมากค่ะ ที่เขาบอกว่าเดี๋ยวปกติน่าจะเดินออกแล้วใช่ไหม แต่น่าจะ
พี่นาพี่ ไม่ใครติด
สวยสวย
ทำไมกล้องนิคอนก็เป็นสีขาวทำไมกล้องแคนนอนเป็นสีส้มวะ
นี่
ทำงานรู้ตัวไหม
ใช่ไหม
เอาเลยครับพี่
คนใจดีค่ะ
ไม่รู้ตัวครับ
ค่ะ
ตัวไหนไม่รู้เนี่ย
เออทำไมของเขาเป็นสีขาวๆเราเป็นสีส้ม
ตอนนี้ค่ะ
เวลากะระยะทีไรแม่งออกนอกเฟรมทุกทีเลย
เวลานี้เนี่ยช้างโขง
ส่งพ่อส่งผมต้องจัดเลยนะ
ที่สุดขับ
โอ้ยกูถอดหมวกก็บ้าใส่ก็บ้า
พี่แซว คนดังอ่ะพี่ทำอะไรก็
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน มันจะไปกวนเขา
ตรงนี้บนเขา
ตรงนี้บนเขาซ้อมมาแล้วคนแรกเลย
มันขึ้นมาคนแรกเลย
ไม่อู่ไปไหนวะ
เฮ้ยมีตัวเล็กมีตัวเล็ก
บอกอู่ไปไหนวะ
มีตัวเล็กมีตัวเล็กมีตัวเล็ก
โอ้โหออกมาแล้วอูดู ชนกันเปล่าวะเนี่ย
ชนกันชนกัน
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
ดูกันคู่ซ้ายครับคู่ซ้ายครับ
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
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 คู่ซ้ายครับ คู่ซ้ายครับคู่ซ้าย
ผู้ซ้ายค่ะ
อย่าเพิ่งนับศพทหาร
มันไกลมันไกล
เราไลฟ์สดอยู่
อุ้ยอะไรกันเนี่ย
อ้าวสวยเลย
สวยเลยเจอไลฟ์สด
แต่มันจะมามันจะข้ามตรงนี้จะไปทุ่งกวาง
เฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
ครับจะไปทุ่งกวาง ครับครับ
เห็นพี่เขาว่าจะออก
ครับ
จะได้หามองว่าคนไหน
เออว่าแต่ว่าพี่เขาถ่ายช้างหรือเปล่า
ไม่รู้
เขาบอกสวยเมื่อกี้
ตอนนี้เขากำลังชั่งใจว่าคนออกมาหรือเปล่าเพราะว่าคนเยอะอยู่
ป๊าป๊า power bank ไหม รถจอดไกลไหม
เราพออยู่บน ทุกคนอยู่บนเขาหมดเลย เป็นเลยค่ะ
อ้าวเริ่มขายของ
อยู่บนเขาฝั่งตรงข้าม
อ้าวแบตหมด
แบตแคนนอนครับแบตแคนนอน
มีค่ะมี
โอ้โหแบตแคนนอนก็มี
เราจะรอดูว่าช้างจะออกมา ช่องนั้นหรือเปล่า
900 900
แคนนอน900มีใครให้ราคาดีกว่านี้ไหม
เช่าค่ะ
ราคากันเองด้วยนะเนี่ยเท่าที่ฟังคือราคากันเองด้วยนะ ไม่ได้กำไรอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้กำไรอะไรเลยราคาคนรู้จักค่ะ
ไม่ได้อะไรเลย